เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งการ collaboration ที่หลาย ๆ คนให้ความสนใจเป็นอย่างมากกับ LOGA X SUNTUR Limited Collection ที่มาในคอนเซปต์ Never Lost Any Game Except Yours โดย collection ครั้งนี้ค่ะจะเป็นชุดเดียวของปี สองพันยี่สิบสาม จากทาง LOGA อีกด้วยเป็นอะไรที่พิเศษมาก ๆ แล้วก็หลาย ๆ คนอาจจะเคยเห็นผลงานของคุณ SUNTUR ไม่ว่าจะเป็นทาง Exhibition ภาพวาดใน ไอ จี หรือว่า cover thumbnail เพลงต่าง ๆ รอบนี้ทางศิลปินและก็แบรนด์ LOGA ได้มีการ collaboration กันเรียบร้อย เชื่อว่าแฟน ๆ หลาย ๆ คนเนี่ยตั้งตารอแล้วก็อยากจะจับจองเป็นเจ้าของ ในคลิปนี้เฟซก็เลยจะมารีวิวให้ดูกันว่าถ้าเกิดคุณซื้อทั้งเซตเนี่ยจะได้อะไรกลับไปบ้าง แล้วมันจะ fulfill กับคุณมากแค่ไหน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ เริ่มที่ไอเทมชิ้นแรกจะเป็น LOGA X SUNTUR mousepad box set นะคะ แน่นอนว่างาน art ที่มีความมินิมอลพร้อมกับงาน landscape แบบนี้ ซึ่งเป็นลายเส้นของคุณ SUNTUR มากๆ อยู่ที่ box set เอาไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยประดับตกแต่งบ้านก็ได้ วางไว้หน้าโต๊ะคอมก็ได้ หรือว่าจะเก็บเป็นคอลเลกชันต่างๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูของด้านในกันเลย หากเปิดมาเนี่ยจะเจอของที่เยอะมากๆ ของชิ้นแรกจะเป็นตัวขาตั้งภาพขนาดมินิ เอาตรงเฟซซื้อ box set ของ LOGA มา แต่ละบล็อกเนี่ยของแถมค่อนข้างจะดีมากๆ ส่วนในซองนี้ก็จะมีของเยอะแยะมากมายเลย ของชิ้นแรกที่อยากจะโชว์เลยเป็น feel เหมือนโปสการ์ดนะคะ แต่ว่าเป็นภาพ digital print บน canvas ซึ่งขนาดภาพเนี่ยอยู่ที่แปดคูณสิบห้า เซน เราสามารถเอาไปตั้งวางบนขาตั้งก็ได้ หรือว่าใส่กรอบจิ๋ว รวมไปถึงว่าบริเวณด้านหลังเนี่ยจะมีเลข run number ไม่ซ้ำกันเลย ของชิ้นต่อมาค่ะก็จะเป็นแผ่นป้ายที่มีรายละเอียดสำหรับงาน art นี้ อารมณ์ก็จะคล้ายๆกับแผ่นป้ายที่อยู่ข้างๆตรง exhibition ตอนโชว์งาน หรือว่าแบบใน museum ส่วนอย่างสุดท้ายที่ให้มาในซองก็จะเป็นตัวสติกเกอร์สองแผ่น เอาไว้ติดได้ตามใจเลย อีกหนึ่งของแถมที่พลาดไปไม่ได้ทาง LOGA มีให้มาตลอดก็คือตัวแผ่นหอม โดยด้านหลังจะมีคอนเซปต์ของงาน art นี้ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นรูปวาด ซึ่งสวยงามมากๆ ส่วนกลิ่นอันนี้คุณ SUNTUR เป็นคนเลือกกลิ่นด้วยนะคะ แล้วก็ของสุดท้ายที่เป็น main หัวใจหลักแผ่นรองเมาส์ ตัวนี้มาในไซส์ขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ เก้าสิบคูณสี่สิบห้า เซน มีการปริ้นลายมาให้อย่างดี โดยของด้านในเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลย ส่วนความพิเศษของแผ่นรองเมาส์ในรอบนี้ที่เฟซรู้สึกว่าเออ น่าสนใจมากๆนะ ตัวแผ่นรองเมาส์ค่ะเขาเลือกใช้เป็นเกรด e-sport เลย จะเหมือนกับตัว Tenchi Plus ที่มีวางจำหน่ายไปก่อนหน้านี้ รวมไปถึงว่าตัวผ้าเนี่ยจะเป็นผ้า uncoat นะคะทำให้การใช้งานไปนานๆเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าสารเคลือบจะหลุดออกไปแล้ว feel การใช้งานจะแตกต่างกันไปเรื่อยๆหลายๆปี ตัวนี้ใช้ยังไงก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ รวมไปถึงว่าถ้าเกิดคุณเอาไปทำความสะอาด feel การใช้งานก็จะไม่หลุดลอกเหมือนตัวแผ่นรองเมาส์ coat อีกด้วย สิ่งหนึ่งที่เฟซรู้สึกว่าเฮ้ยทาง LOGA ทำมาดีมากๆก็คือการเย็บขอบแบบ low profile บอกตรงๆว่าเฟซเองเนี่ยยังไม่เคยเห็นแผ่นรองเมาส์ใหญ่ขนาดนี้แล้วทำการเย็บขอบมาดีขนาดนี้ด้วย ตัวนี้ขอบถือว่าน้อยนะคะ ใครที่เป็นสายเล่นเกม ไม่ชอบตัวขอบหนาๆ ค่อนข้างจะแนะนำตัวนี้เลย ส่วนอีกหนึ่งอย่างก็คือตรงบริเวณด้านหลัง ทางแบรนด์เลือกใช้เป็นวัสดุ Alpha Cell แอบคล้ายๆกับวัสดุ พี อี แต่ตัวนี้ก็ให้ความยึดเกาะที่ดีเหมือนกัน เฟซใช้งานมาเนี่ยตัวแผ่นยึดกับโต๊ะดีมากนะคะ ไม่ขยับเขยื้อนตอนเล่นเกม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ พี เอส หรือว่าจะเป็นการใช้งานทั่วๆไป ส่วน texture ผิวด้านหน้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นผ้าแบบ contour ซึ่งจะมีผิวที่เรียบนะคะ เอาจริงสเปคที่พูดมาก่อนหน้านี้นะถ้าเกิดคุณไม่ใช่สายเล่นเกมขนาดนั้น เอาไปแต่งโต๊ะคอมทั่วๆไป โดยรวมที่ให้มาเนี่ยถือว่าดีมากๆแล้ว แล้วก็ของแถมคุ้มราคาค่ะ ไปต่อกับไอเทมชิ้นที่ สอง ในเซตนั่นก็คือ LOGA พี พี ที Dye Sub Keycap Set SUNTUR Edition ตัวกล่องก็จะมีการใช้งาน art นี้อีกเช่นเดียวกัน ส่วนบริเวณด้านหลังจะมีการบอกว่า Layout Keyboard เนี่ยรองรับแบบไหนบ้าง แล้วก็ในเซตจะมีให้อะไรมาบ้างนะคะสำหรับแพ็กเกจด้านในจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มีการแบ่งแต่ละโซนมาให้ ใครต้องการใช้งานอันไหนก็คือเปิดเลือกได้เลย โดยด้านในจะมี keycap ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ key นะคะ เป็น Cherry Profile วัสดุเป็น พี พี ที Dye Sub ตัวนี้จะเป็นฟอนต์ ink ล้วนอย่างเดียวค่ะ แล้วเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะสอบถามมา เฮ้ย มันใส่กับ keyboard ตัวไหนได้บ้าง วันนี้ก็เลยจะเอามาให้ดูกัน ตัวนี้ที่เฟซจะเลือกใส่ให้ดูนะคะ จะเป็น LOGA ลาวันด้าสองสิริมงคล Edition สำหรับ keyboard ไซส์นี้เนี่ยก็จะเป็นไซส์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์โดยเซตที่ให้มาเนี่ยถือว่าครอบคลุมกับ keyboard ทั่วไปในตลาดครบแทบจะทุกรุ่นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้า เจ็ดสิบห้า แปดสิบ ที เค แอล เก้าสิบหก เก้าสิบแปด ยกเว้นซะจากคุณเป็นสาย custom keyboard ที่ต้องใช้ เจ็ด ยู หรือว่า Split Keyboard เนี่ยนะคะ อาจจะไม่มีการรองรับ ยังไงถ้าเกิดใครกังวลก็สามารถพิมพ์มาสอบถามรุ่นกับเฟซได้ ส่วน detail สำหรับ keycap เซตนี้เนี่ย ก็จะมาในโทนสีที่ออกแบบน้ำเงินน้ำเงินหน่อยตัดกับสีเขียวนะคะ เพื่อจะให้เข้ากับงาน art ที่ทางศิลปินเนี่ยออกแบบมา รวมไปถึงว่าตรงปุ่ม backspace ปุ่ม enter หรือปุ่ม space bar ปุ่ม เอส ซี เนี่ยจะมีการเพิ่มลูกเล่นเข้ามา ทั้งคอนเซปต์ของงาน art นี้ ตัวดาวตก รูปคน landscape บอกตรงๆว่าเฮ้ยสวยมาก อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของฟอนต์ค่ะ รอบนี้มาแบบ ink ล้วนเพราะว่าเออสวยแล้วนะ ส่วนฟอนต์เนี่ยคล้ายๆกับลายมือคุณ SUNTUR เลยนะคะ เชื่อว่าถ้าเกิดใครเป็นแฟนของศิลปินคนนี้เนี่ยควรจะมีเก็บไว้สักเซตจริงๆ ส่วน keyboard ถ้ายังไม่มี Mechanical Keyboard นี่ลองแวะเข้าไปดูของทาง LOGA กันได้เลย หากเราใส่ครบทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกเป็นหน้าตาประมาณนี้ สวยไหมเข้ากับบอร์ดสีขาวอยู่นะ อันนี้ถ้าเกิดใครมีแผนจะตกแต่ง keyboard อยู่แล้ว ก็ลองไปดูกันได้ งานดีจริงๆ และไอเทมชิ้นสุดท้ายค่ะ จะเป็นเมาส์ไร้สาย LOGA Garuda Pro mini ถือว่าเป็นการเปิดตัวเมาส์แทบจะเป็นล็อตแรก ๆ เลยด้วยซ้ำแล้วก็ทำการ collaboration กับคุณ SUNTUR อีกด้วย ส่วนของที่ให้มาในกล่องนะคะ จะมีตัว Switch Box ที่จะประกอบไปด้วยสวิตช์ทั้งหมด สี่ คู่ด้วยกันเพราะเมาส์ตัวนี้รองรับการถอดเปลี่ยนสวิตช์เองนะคะ และแน่นอนว่าน้อง Hot Swap ได้ก็ต้องมีที่ดึงสวิตช์มาให้ด้วย ส่วนเรื่องของ feet ค่ะ ก็จะมี feet สำรองมาให้ทั้งหมด หนึ่ง เซตด้วยกัน อีกทั้งยังมีไขควงมาให้อีกเผื่อใครต้องการจะไป modify เพิ่มเติม ส่วนสายการเชื่อมต่อค่ะ ให้มาเป็นสายถักสีดำ ยู เอส บี Type A to Type C และยังมาพร้อมกับ ยู เอส บี dongle ไว้ขยายสัญญาณได้อีก ส่วนอย่างสุดท้ายถือว่าทำมาได้ลงตัวมากๆ จะเป็นตัวใบคู่มือนะคะ มีการโชว์งานอาร์ตด้วย ส่วนด้านในจะบอกเกี่ยวกับการใช้งานต่างๆ สำหรับของในกล่องก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ ในส่วนของ LOGA Garuda Pro mini เนี่ยเฟซอาจจะไม่ได้รีวิวละเอียดมากนะคะ ในอนาคตอาจจะมีรีวิวแยกออกไป แต่สำหรับเมาส์ตัวนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับตัวเก่าแล้วบางสเปค อย่างเช่นการถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เนี่ยจะถูกตัดออกไปแต่เพิ่มในส่วนของการ Hot Swap Switch ได้แทน ใครกังวลว่าใช้ไปนานๆแล้วเมาส์จะเบิ้ลต้องส่งเคลมนานนี่เลยเขามีสวิตช์แถมมาให้ทั้งหมดสี่คู่นะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกเปลี่ยนได้ตามใจรวมไปถึงว่าถ้าเกิดใครเป็นเกมเมอร์ที่ที่ต้องการ feel กดแตกต่างกัน หรือว่าอยากลอง mod customize เอง ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์พอสมควรค่ะ ส่วนในกล่องเนี่ยจะมีสวิตช์ตัวหนึ่งที่เหมาะสำหรับสายทำงานด้วยนะ เพราะว่ามันจะมีเสียงคลิกที่เบามากๆ จะเป็นตัว Hono Silent เดี๋ยวเฟซจะลองเปลี่ยนให้ดูแล้วกันนะคะ วิธีเปลี่ยนก็แค่เปิดตัวกรอบด้านล่างเลือกเอาว่าจะเปลี่ยนตัวซ้ายหรือว่าเปลี่ยนทั้งคู่เลย จากนั้นค่ะ เราจะเห็นตัวสวิตช์ด้านในให้ใช้ที่คีบนะดึงขึ้นมา แล้วก็เลือกสวิตช์ที่ต้องการจะเปลี่ยนใส่น้องเข้าไปแทนที่เดิม แล้วก็ปิดง่ายๆแค่นี้เอง ส่วนสวิตช์ต่างกันมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวลอง test ให้ฟัง ตอนเฟซลองครั้งแรกเนี่ยเอาตรงเซอร์ไพรส์มากเลยนะ เพราะเสียงมันเบามากจริงๆ สายทำงานน่าจะถูกใจกันเนาะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของรูปทรงนะคะ ช่วงหลังๆมาเนี้ยเมาส์ทรงไซส์เล็กๆเนี่ยนิยมกันมากๆ ในความรู้สึกเฟซนะ ใกล้เคียงกับตัว วี จี เอ็น Dragonfly เอฟ วัน MOBA แล้วก็เหมือนกับตัว G Pro X Superlight ด้วย แต่ว่าจะมีไซส์ที่เล็กลงมาค่อนข้างจะเยอะเลย แอบคล้าย G Pro X สุดนะ ถ้าเทียบกับ วี จี เอ็น Dragonfly เนี่ยด้านหลังจะใหญ่มากกว่าสำหรับ วี จี เอ็น มาพูดเรื่องของโทนสีกันบ้าง เอาจริงถ้าเกิดอยู่กับพวก คีย์แคป แผ่นรองเมาส์ไปในโทนเดียวกันแน่นอน ส่วนเรื่องของการใช้งานไร้สายรุ่นนี้รองรับทั้งบลูทูธ Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อได้ แล้วก็ที่เก็บ ยู เอส บี Receive เนี่ยเขาจะซ่อนอยู่ตรงกลางสีขาวนี้ให้เราเปิดขึ้นมาจะเจอกับ ยู เอส บี Receive ข้างใน สามารถเอาไปเสียบใช้กับโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ตามที่คุณต้องการ หากใครใช้งานกับพวก iPad ก็ต่อเป็นบลูทูธเอาก็ได้นะคะ ส่วนของสเปคอะไรต่างๆ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ระดับท็อปณปัจจุบันเลยนะคะ เป็น PixArt สามสามเก้าห้า น้ำหนักเมาส์อยู่ประมาณ หกสิบ กรัม แล้วก็ตัว polling rate เนี่ยอยู่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์นั่นเอง เอาไว้ใช้เล่นเกมใช้ทำงานถือว่าครอบคลุมมาก แล้วถ้าเกิดใครต้องการจะปรับเปลี่ยนปุ่มต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเซตผ่านโปรแกรมของทาง LOGA กันได้เลย หากใครอยากดูรีวิวเต็มๆหลังการใช้งานมากกว่านี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ นอกจากนี้ค่ะทาง LOGA ก็ยังใจดีมีคอนเทนต์ฟรีให้สำหรับใครที่แบบเออไม่ได้ซื้อแต่อยากลองมีส่วนร่วมสำหรับโปรเจกต์นี้นะคะ เอาอย่างแรกเลยที่คนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ตอนนี้จะเป็นเพลงประกอบ เอ อาร์ นะคะ ฉบับเต็มใน YouTube อันนี้ทุกคนสามารถเข้าไปกดฟังได้เลยได้รู้ว่าเฮ้ย mood เนี่ยมันจะออกมาเป็นประมาณไหน รวมไปถึงว่า wallpaper จะมีแจกในฉบับของมือถืออีกด้วย เพื่อนๆเนี่ยสามารถโหลดได้ฟรีนะคะ จะเปิดให้โหลดวันที่ สิบ ตอนเที่ยงคืน ส่วนอย่างสุดท้ายจะเป็น Instagram Filter นะคะ เอ อาร์ นี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปเล่นได้ใน Instagram ของทาง LOGA จะชื่อว่า loga underscore world โดยวิธีเล่นเนี่ยเราสามารถถ่ายโต๊ะคอมแล้วก็เลื่อนไปหารูปภาพของคุณ SUNTUR ที่เป็นงานอาร์ตนี้นะคะ จะมี ทรี ดี Animation ขึ้นมาทันที ใครที่ซื้อคอลเลกชันนี้ไปอย่าลืมไปเล่น เอ อาร์ กันได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ซื้อเนี่ยอาจจะต้องเปิดภาพแล้วก็ซูมๆสักนิดนึงก็จะมีภาพขึ้นมา เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ฟรีที่ทาง LOGA จัดมาให้คุณค่ะและสุดท้ายกับพิกัดสั่งซื้อนะคะ ทาง LOGA เนี่ยจะเปิดวางจำหน่ายในวันที่ สิบ เดือน สิบ นี้ อีกทั้งทางแบรนด์เองอ่ะยังแนะนำให้สั่งซื้อสินค้ากับทาง LOGA โดยตรง หรือว่าร้านตัวแทนจำหน่าย เดี๋ยวเฟซจะทิ้งรายชื่อไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ ทางแบรนด์เนี่ยกังวลจริงๆว่าทุกคนจะไปซื้อราคา resale กันเนาะ มาดูในส่วนของราคากันบ้างเฟซรู้สึกว่าเฮ้ยราคามันดีแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายมากๆ เริ่มที่ตัว mousepad box set ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับเมาส์ไร้สาย LOGA Garuda Pro mini อยู่ที่ตัวละ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนสุดท้ายจะเป็น คีย์แคป Set LOGA SUNTUR Edition อยู่ที่เซตละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เอาจริงแทบจะเป็นราคา normal ที่ขายตามปกติเลยก็ว่าได้ ยังไงถ้าเกิดใครสนใจนะคะ เดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนี้ หรือว่าไปดูที่ร้านตัวแทนจำหน่ายก็ได้เลย ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคอลเลกชันนี้กันเนาะ หากใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฟซด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย